สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าข่าวคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นข่าวอุบัติเหตุเนาะ เป็นข่าวรถชน ก็คือว่ามีครอบครัวหนึ่ง เขาเดินทางไปพาลูกไปฉีดวัคซีนเนาะ ขี่รถไปนำมอเตอร์เวย์ แล้วเขาแบบสิจอดพักรถ แล้วทีนี้อะ มันมีรถสวนมา เฮ็ดให้รถของเขาเนี่ยไปชนกับป้าย ชนอย่างแฮงอย่างจังเลย ก็คือหน้ารถนี่พังยับเลย สรุปมีคนตายสามคน คนโดยสารมาเป็นสี่คนเนาะ บัดนี้คนตายสามคน เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลย ผู้ชายนี่ฮู้ว่าเป็นคนขับรถเนาะ เป็นชาวมาเลเซีย ถ้าจำบ่ผิดนะ เป็นชาวมาเลเซีย แล้วแม่ญิงนี่สิเป็นชาวจีน อันที่รอดก็คือมีเด็กน้อยรอดผู้หนึ่ง แล้วก็มีเด็กน้อยอีกผู้หนึ่งที่เป็นเด็กชายเนี่ย ดับคาอกแม่ ได้ประมาณ 2 ถึง 3 เดือน เด็กน้อยนี่ตายคาที่เลย ก็บ่ได้ว่าอิหยังนะ แต่ข่าวนี่แบบมันค่อนข้างสลดใจ ก็คือความเป็นแม่เนาะ ฮักลูกก็คือสิกอดไว้ในเอิก บัดนี้ก็เสียไปนำกันเลย พร้อมกันดับคาที่ แต่ว่าก็ยังแบบว่าอยากสิฝากถึงพวกใช้รถใช้ถนนคือกัน บางทีอะ ความแค่คุณบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวแป๊บเดียวเอง เนี่ย เวลามีอุบัติเหตุมา มันบ่แม่นเรื่องน้อยๆ เลยนะ คุณน่ะฆ่าคนตายไปสามศพ แต่คุณน่ะสามารถขี่รถหนีไปโดยบ่ดูดำดูดีเขาเลย บ่ได้มีการลงมาเบิ่ง บ่ได้มีการชะลอ บ่ได้มีการหยัง ก็คือพอเขาชนปุ๊บ ขี่หนีหน้าตาเฉย ถามว่าจิตสำนึกมีไหม แค่นั้นแหละ บางทีก็อยากสิเห็นหน้าคือกัน ตอนนี้ก็ยังตามข่าวอยู่ อยากฮู้คือกันว่าคนที่ย้อนศรมาเป็นผู้ใด แล้วเป็นหยังคือใจดำแท้ เนาะ พี่น้องว่าบ่